สวัสดีครับ ผมหม่อมเป้ยขยับแดกนะครับ วันนี้ โอ้ยหัวล้าน วันนี้นะครับ ได้เดินทางมาที่สปป.ลาวนะครับ ที่มณฑล จังหวัดสะหวันนะเขตนะครับ ห่างจากตัว ตัวเมืองตัวจังหวัดมุกดาหาร ถ้ามองจากสายตาก็น่าจะประมาณ ถ้าข้ามแม่น้ำแม่น้ำของเนาะแม่น้ำโขงครับ ข้ามไปจากสายตานี่ก็น่าจะประมาณสัก สามถึงห้าโลได้มั้ง ตอนนี้ หม่อมเป้ยขยับแดกนะครับ ได้เดินออกจากที่โรงแรม ชื่อโรงแรมรุ่งทิพย์ที่เราจะนอนคืนนี้นะครับ เดินออกมาประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับ บนเลาะริมโขงมานะครับ เดินมาห้าร้อยเมตรก็จะมาเจอวัดหนึ่งแต่ยังไม่ถึงหน้าวัด มาเจอร้านร้านหนึ่งชื่อร้านจุ่มถาด เป็นภาษา เป็นภาษาลาวเนาะแต่ก็พอพอพอกำกาอ่านได้ ชื่อจุ่มถาด แหมมาละไอที่เราสั่ง จิ้มจุ่มมุมสบายฮะชื่อร้านคือคือชื่อร้านจิ้มจุ่มมุมสบายจุ่มถาดนะครับ ที่เราสั่งไปวันนี้นะครับ เราสั่งเราสั่งเมนู ที่เราไม่เคยกิน <laughs> เขาเรียกว่าจุ่มเพี้ย แม่นบอก
โดย
โดย จุ่มเพี้ยนะครับ ราคาอยู่ที่หกหมื่นห้าพันกีบ คิดเป็นเงินไทย
หมื่นห้าพันบาท
เอาหกหมื่นห้าพันบาท จะมีจ่ายไหมเนี่ย
คิดเป็นเงินสองร้อย
แม่ค้าแม่ค้าว่าสองร้อย
สองร้อยหกสิบบาท
สองร้อยหกสิบบาท โอเค เอาหกหมื่นห้าพันกีบตั้งนะครับ หารสองร้อยห้าสิบ มันจ่อมาสองร้อยหกสิบบาทพอดีเป๊ะเลย นั่งกดลองดูแล้วเมื่อกี้ แต่ถ้าหารสามร้อยเราได้เปรียบ แต่ถ้าหารสองร้อยห้าสิบร้านได้เปรียบนะครับ เมนูเราจุ่มเพี้ย <laughs> ดู ขี้วัว เฮ้ยอันนี้แปลกๆอันนี้อันนี้แปลกๆ ไม่รู้ว่าคืออะไร อันนี้แปลกๆ แต่อันเนี้ยขี้วัวแน่นอน ดมแล้วใช่เลย ติ้ว ติ้ว อันนี้คือ เดี๋ยวกลับหน้ากล้องให้กัน อันนี้ผักชุดผักมาแล้วนะครับ อันนี้กระเทียม มะนาว พริก ขาดเกลือ <laughs> เอามาคั่วแล้วก็แช่งเลย อันนี้ แม่ค้า อันนี้คืออะไรคะ ไอเนี่ย
แจ่วสุกี้
อันนี้แม่ค้าว่าแจ่วซุกี้
สำหรับคนที่ไม่ชอบขม
อ๋อ อันนี้สำหรับคนที่ไม่ชอบไม่ชอบขมนะ
อันนี้แจ่วเพี้ยกินกับจุ่มเพี้ย
อันนี้แจ่วเพี้ย กินกับจุ่มเพี้ย
สำหรับคนที่ชอบขม
อันนี้สำหรับคนที่ชอบขมแม่ค้าบอก
ตัวนี้ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่
แล้วจากจากตรงเนี้ยพี่จะต้องเดินไปตลาดไหนนี่อีกไกลไหม
ก็ไกลอยู่แต่ไม่ไกลเท่าไหร่
พี่เดินไหวใช่ไหม
ก็จะไหว
พี่จะชิมตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วพี่ก็จะตะเวนไปชิมตรงนู้นอีกทั้งเส้นเลย
เอ อย่างไปนี่ ย่างไปนี่แต่ก็โง่ขึ้นเทิง
อ่าฮะ
เออย่างไปชิวๆกับบ่ถึงขั้นว่าไกลที่ว่าออกกำลังกาย
ย่างไปเรื่อยๆ โอเค
แต่บ่ไกลปานใด
โอเค ขอบคุณมากนะคะ แม่ค้าก็ดีใส่ดีดี <laughs> อ่ะครับเข้าเรื่องกันเรื่องของเรื่องนะครับที่มาวันนี้นะครับเราเดินทางจากกรุงเทพเดินทางจากกรุงเทพตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวานไปถึงบ้านที่ละเอียดก็พักนอนกับเตี่ยกับแม่พาเตี่ยกับแม่กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับเช้ามืดของวันนี้นะครับของวันเสาร์เนี่ยวันที่สิบแปดวันวิสาขบูชาแล้วก็รีบตีรถเข้ามามุกดาหารเลยนะครับแล้วก็มาที่หน้าด่านแล้วก็สแตมป์พาสปอร์ตก็นั่งเรือข้ามมาเพราะว่ารถเราเนี่ยยังไม่ได้ทำพาสปอร์ตมานะครับแต่ว่ารอบหน้าเดี๋ยวเราจะทำพาสปอร์ตรถมาแล้วก็เดี๋ยวเราขับเข้ามาเที่ยวเองเลย รอบหน้าต้องได้มาแน่คิดว่าที่บนไว้ก็คงจะได้อีก อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าเราบนอะไรไปบ้าง แม่ค้าก็ยิ้มหวานหวาน ใจละลายใจลูกค้าละลาย
อารมณ์ดี
ลูกค้าก็อารมณ์ดีแม่ค้าก็น่ารักดูดิ
ดู เราบอกกินแล้วแล้วสิอยากไปตลาดในวันไหน
อืมกินแล้วจะเดินย่อยไปที่ตลาด
ก็บ่ได้ใกล้พอดีจอยกู ใช่ไหม
ดูอันนี้อันนี้คือเตาไฟ อันนี้ก็คือตับเนื้อวัว ผ้าคีริ้วนะ ก็เหมือนกันกับบ้านเรา
หยอ พาคีริ้วคนพาคิริ้วหยออะไรนี่
โดย
เฮ้ย
แม่ค้าขา แม่ค้าน่ารักอ่ะ <laughs> ชอบอ่ะ เหมือนอยู่บ้านเราเลย
คือเดิมใหญ่ไปกันแล้ว
เนี่ยครับอันนี้มาละ อันนี้คือเมนู จุ่มเพี้ยนะครับอันนี้แจ่วเพี้ยอันนี้แจ่วสุกี้ พริกอันนี้คือบ้านเรามีมีเหมือนกันทั่วไปแต่มันจะตรงนี้เนี่ยมันไฮไลท์มันอยู่ตรงตรงนี้แหละเนี่ย และที่มีตับหวานมีเนื้อแล้วก็ผ้าคีริ้ว แต่ต้องมาดูครับว่าแจ่วเพี้ยเขาบอกว่าขมไตว่าเอาเรื่องมาใช่ อันนี้ก็คือหม้อน้ำซุปยังไม่เดือดโอ้ยใจร้อนเปื่อย <laughs> เปื่อยใจร้อนครับ <laughs> คิดถึงเมืองไทย <laughs> ยังกระจากมาไกลเปื่อยเอ้ยห่างกันแค่นี้ดูดิ ดูแม่น้ำโขงนะ บรรยากาศบ้านเขานะ ที่สปป.ลาวเราอันนี้คือแม่ค้านะ เดี๋ยวเรากินอิ่มแล้วเราจะเดินย่อยไปที่ตลาดไหม นะครับเนาะ อันนี้ก็แม่ค้าอีกคนน่ารักเหมือนกันอัธยาศัยดีดี
แม่ค้าปลาเผาเนี่ย
เออปลาเผาหมดไม่ได้กิน เดินเลยมากินที่นี่ <laughs> ตรงที่เราเห็นข้างหน้าตรงนี้นะครับขอโทษนะครับนะไม่ได้เจตนาที่เราเห็นตรงนี้นะครับที่ปลายนิ้วชี้ตรงนี้คือศาลเจ้าพ่อมเหสักนะครับฝั่งฝั่งสปป.ลาวที่อยู่อยู่ตรงข้ามกับวัด อันนี้ละบรรยากาศในร้านบรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ต่างกับบ้านเราเท่าไหร่ แต่ประเด็นอยู่ที่อาหาร อาหารจะรสชาติยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาชิมน้ำซุปดูนะครับ ว่าน้ำซุปต้ม เป็นจะใดบ้าง เจ๊เขาต้อนรับดีมากเลย หนุ่มหนุ่มสาวขับรถเลาะข้างริมโขงนะครับ อ่า เอามาคนเดียวกินคนเดียว สบาย เปื่อยเสียอย่าง <laughs> บันเทิงแต่เบียร์ยังไม่กล้ากิน เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปรู้ว่าวันที่นี่วันวิสาแถวเนี้ยผับบาร์ดิสโก้อะไรก็เปิดหรือเปล่า ถามแม่ค้าแม่ค้าครับ
เจ้า
ไอ้ที่เป็นเทคเป็นดิสโก้อะไรแถวๆเนี้ยมีไหม
แถวนี้ไม่ค่อยมีนะคะแถว
ถ้านอกจากไอ้ตรงลุงทิพย์
แถวลุงทิพย์
ลุงทิพย์นี่เป็นไหน
ใกล้สุดแล้ว
ลุงทิพย์นี่คือเป็นเป็นแบบไหน
นอกจากนั้น
อันนี้คนพื้นที่กำลังจะบอกนะครับ
พวก ผู้ใหญ่ส่วนมากผู้ใหญ่
พวกผู้ใหญ่
แม่
เด็กอย่างผมเข้าไม่ได้
ได้ <laughs> เพราะว่าที่นั่น
อ้าย
ผู้สาวนะไม่ว่าห้ามจากห้องผู้สาวไปนั่งน้ำก็ได้ลุงทิพย์แต่มันมี
อ๋อ พาไปด้วยได้ใช่ไหม
ได้
แม่ค้า confirm พาไปด้วยได้ด้วย
<laughs>
ตื่นเต้นนะ
แต่ผับของวัยรุ่นมันจะออกไป ไกลนิดหนึ่ง
แล้วก็ต้องนั่งสกายแล็บไป
ส่วนมากตอนดึกๆไม่มีสกาแล็แล้วใช่
ไม่มีละต้องเดินอย่างเดียว เราก็ต้องปั่นจักรยานโรงแรมไป แล้วถ้าเมาก็ปั่นกลับมาไม่ได้อีก
แมน <laughs>
นอนข้างถนนแล้วครับคืนนี้
นอนข้างถนนเลย
เปิดห้องซะยังรู้เลย กลับไม่ได้เมา นอนข้างถนน อ่ะครับ เดี๋ยวเรามาชิมนะครับนะ มาชิม เห็นแล้วแบบ เห็นบอ เนาะเห็นอยู่เนาะ เดี๋ยวเรามาชิมดูนะ อันนี้นะครับ เมืองไทยเรียกช้อน ที่บ้านเราแถวนี้เรียกบ่วง
น้ำจิ้มเราจะมีสองอย่างให้นะคะอันนี้น้ำจิ้มถั่ว
น้ำจิ้มมีสองอย่าง ครับ
นี่น้ำจิ้มเจียวเพี้ย
อันนี้หวาน อันนี้ขม
แมน
โอเค แสบคัก ขมติ๋ว ขมตายเบาเรื่อง
ลืมใส่เลยนะ
อันนี้เอายังมาให้กันเนี่ย
ลืมใส่ในนี้
อ๋อ
ใส่ใน
เอาใส่
หม้อ
เอาใส่เลยค่ะใส่เลย
ง่ายแล้วเลยก็ได้
ไว้ แม่ค้าบริการดีดี พันหนึ่งก็ให้ แม่ค้าน่ารัก
จริงนะ
เอ้ยแม่ค้าบอกจริงนะ ชิมก่อนนะฮะ ชิมก่อนนะฮะ ไปชิมน้ำก่อนนะครับ ว้าว เดี๋ยวไม่เห็นหน้าเป้ย บทเราจะชิมน้ำซุป มันก็กลิ่นเนื้อเนาะ เนี้ย เราจะจุ่มไหมหรือว่าจะซัดลงเต็มหม้อเลย <laughs> ดูดิ บรรยากาศแม่ มาคนเดียวก็เฟี้ยวได้ ฟังเสียงมาแล้วกันครับ ดูบรรยากาศ ไม่มีตากล้อง ตากล้อง ตากล้องส่วนตัวบ่มี เดี๋ยวเราจะจะแบบง่ายๆ อ่ะ แม่ค้าเปิดเพลงให้ด้วย เดี๋ยวเราจะจับยัดยัดลงให้หมดเลยครับ อ่ะ อันนี้เอาผักลงก่อน เอาผักลงก่อน วุ้นเส้นด้วย อันนี้ก็มีเห็ด มีเห็ด สไตล์เรามันต้องกินเทกระจาดนะครับนะมันจะแบบขยุมไม่ได้ วันนี้กินผักนะนุกนิกนุกดิก เพื่อนนุก วันนี้เรากินผักนะเธอ <laughs> กินผักมือเดียวคุยครับขนาดปอบเขาเอ้ย งงละทีเนี้ย ผักอันนี้มันคือผักอะไรอ่ะ มันเหมือนผักสะระแหน่บ้านเราเด้ เดี๋ยวรอแม่ค้ามาเดี๋ยวถามกันว่ามันคือผักอะไร เจ๊อันนี้ผักอะไรคะ
นี่คือผักขมค่ะ
โอ้อันนี้คือผักขม มันมันขมไหม
ไม่ไม่
มันมัน ผักขม <laughs> กำลังหากัน ผักอันที่เราไม่กินก็คือ ผักอันนี้เราไม่กิน <laughs> แล้วก็โยนใส่หม้อหมดเลยแล้วกัน เอา ขมไม่ขมก็ติ้วลงไปเดี๋ยวเจอผักแปลกๆเลยจะให้ดูเด้อ อันนี้น่าจะใบแมงลักแต่มันไม่มีกลิ่น ผักขม โยนอย่างเดียวอะไรก็ไม่รู้โยนใส่อย่างเดียว <laughs> ดู โอ้ย สนุกอ่ะ <laughs> มันแบบมันมัน inner มากเลยอ่ะ เขี่ยออกก่อนอันนี้ไม่อันนี้ไม่กินผักกาดได้หมดกินเขี่ยออก อันนี้อ่า หาก่อนมีอะไรบ้างที่เรากินได้ เราแยกแยกก่อน <laughs> เอาไปวางไว้ตรงจานเนื้อเนี่ย แม่ค้าบอกดีมากเลยลูกค้าไม่กินผัก ใส่ไปก่อนผักอ่ะเต็มที่ หมดละทีนี้ก็เป็นผักบุ้งนะครับทีนี้เหลือผักบุ้งกับวุ้นเส้นไม่กิน ผักบุ้งผักกาดพอกิน <coughs> มันเดือดดีแท้ เดี๋ยวเรากินอันนี้เสร็จนะครับกินจุ่มเพียนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินไปสตรีทฟู้ดอีกฟากหนึ่งของวัดข้ามไปฝั่งนู้นอีกสองซอยนะครับ เราจะเดินไป เราจะไปดูว่ามันมีอะไรแปลกๆมั่งนะครับ แล้วก็ ลองกันเลย จิ้มจุ่ม เอาเนื้อก่อนนะครับเนื้อแดงๆ จุ่มเพี้ย แต่น้ำน้ำซุปนะครับนะมันก็จะหอมกลิ่นเนื้อแหละแล้วก็จะมีกลิ่นของ กลิ่นของเพี้ยนะครับเขาเป็นจุ่มเพี้ยครับผม เพี้ยก็คือขี้วัวดีๆนี่นะครับ ก็ลองดูนะครับ เอาพอแบบพอสุกพออย่าสุกมากถ้าสุกมากเนื้อมันเหนียว น้ำจิ้มแรก โซยนี่ก่อนเลยนะจ๊ะ น้ำจิ้ม เพียพะนะ ผมติ้วเลย ขมดี ขมจริงๆ โอเคอยู่ มันตรงมันขมเนี่ยแหละเดี๋ยวเรามาลองอีกน้ำจิ้มหนึ่งนะครับ <coughs> น้ำจิ้มถั่ว แวบอันนี้คือเดี๋ยวรอรอน้ำจิ้มถั่วนะ จิ้มถั่ว และเราก็ลองดูครับของแปลก มันออกหวานๆ <coughs> ออกหวานๆ เบียร์ยังไม่กินกินน้ำเปล่าไปก่อน เราตีไข่ใส่นะ คนเดียวมือเดียว รอบหน้าต้องหาเมียสักคนแล้วเนี่ย พาเมียมาเที่ยวหาเมียเป็นตากล้อง เรื่องเรื่องนะครับที่เราได้มาถึงนี่นะเพราะว่าเที่ยวที่แล้วเนี่ย หลังจากที่ไปเที่ยวเวียดนามมานะครับ ไปเที่ยวเวียดนามกลับมาแล้วก็ สงกรานต์พอดีไปเที่ยวช่วงสงกรานต์ไม่ได้กลับบ้านที่ร้อยเอ็ด ไม่ได้กลับบ้านที่ร้อยเอ็ดมาไหว้เตี่ยกับแม่ แล้วทีนี้พอกลับมาเสร็จปุ๊บงานมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ มีเจ้าหน้าที่มาช่วยผมสี่คนโฟร์แมนสี่คน ผมก็เลยต้องลาบอสใหญ่ ขอกลับมาเยี่ยมแม่ ที่ร้อยเอ็ดเพราะมันตกวันหยุดหลายวันเหมือนกันสี่ห้าวันได้ที่ผมกลับมานะครับ พอกลับมาเสร็จปุ๊บก็เลยมา มาอยู่บ้านที่วันหนึ่งมั้งตื่นอีกวันหนึ่งก็เลยดิ่งมาที่มุกดาหารมาหาเพื่อน หาปลัดโจ้กับ ในช่างเอชนประทาน ที่มุกนะครับ ก็มานั่งกินข้าวกินอะไรกันแล้วก็ ผมก็เป็น เป็นคนที่ชอบมาเที่ยวฝั่งนี้เที่ยวฝั่งลาวอยู่แล้วนะครับ มาผมก็จะชอบไปเที่ยวก็คือไปไหว้ พระธาตุอิงฮังเป็นพระธาตุที่คู่บ้านคู่เมือง ของสะหวันนะเขตนะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หนึ่ง แล้วผมก็ไม่เคยรู้ด้วยว่ามีพระธาตุโพน มาบ่อยแต่ว่าไม่เคยรู้เพิ่งมารู้ตอนที่เพื่อนเขาบอกเนี่ยแหละ ผมก็เลยต้อง ลั่นวาจาตอนที่ผมมาไหว้พระธาตุอิงฮัง ว่าถ้าผม กลับไปกรุงเทพครั้งนี้นะครับ ถ้าตกลงเรื่องซื้อขายที่ดินอะไรได้นะ แล้วมันได้ยอดตามเป้าที่ที่ผมต้องการ วันเนี้ย สัปดาห์เนี้ย ผมก็เลยต้องมามาแก้บนไว้ ผมเคยลั่นปากแต่ผมเปิดเปิดบริษัท เปิดบริษัท เจ เจ Construction นะครับ ผมลั่นไว้ตั้งแต่เปิดบริษัท เจ เจ ว่าถ้ามีงานเข้ามานะครับ กิจการไปได้ดี ผมจะไม่ไม่ฟู่ฟ้านะครับ ไม่แบบระเบิดระเบอแบบโด่งดังเลยไม่เอานะครับ ค่อยๆไปเรื่อยๆนะเก็บเล็กผสมน้อยไปเนี่ย ผมจะกลับมาไหว้ทุกครั้งที่ผมมา หรือทุกๆปีที่ผมมานะครับ ซึ่งเปิดบริษัทมาได้สองปี ปีนี้เข้าปีที่สามนะครับ เริ่มต้นปีที่สาม มันก็ ก็ไปได้ดีนะครับ ก็ไม่ได้เดือดร้อน แล้วก็ ประเด็นใหญ่ๆเลย ตรงขายที่นี่แหละ ตรง มีผลประโยชน์กันอยู่ตรงขายที่ตรงอินทมระนะครับ แล้วมันได้ยอดตามที่ผมต้องการ ผมก็เลยกลับมามาไหว้แก้บนท่าน พระธาตุอิงฮัง แล้วก็ศาลเจ้าแม่สองนางที่ตรงข้ามเรือครับ ตรงข้ามเรือมุกดาหารนะ ซึ่งผมมาไหว้ประจำอยู่แล้วนะครับ เวลาผมมาผมจะต้องมาที่มุกดาหารมาไหว้ประจำ แต่เพิ่มเติมก็คือผมลั่นวาจาไว้นะว่า ถ้าเป้าได้ แล้วผมก็จะกลับมาไหว้เจ้าแม่สองนางเหมือนเดิม พระธาตุอิงฮังเหมือนเดิม แล้วก็มาเจออาจารย์ที่ไม่ได้เจอกันมาสองปีนะครับ แล้วก็เลยได้คุยกับท่านอาจารย์ แต่วันนี้ไปก็ไม่เจอแก แกไม่อยู่นะครับ หลังจากนั้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็ไหว้เจ้าแม่สองนางก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นเรือข้ามฟาก สแตมป์พาสปอร์ตเสร็จปุ๊บมานั่งเรือซื้อตั๋วเรือ หกสิบบาท หกสิบบาทก็ใช้เวลาเดินทางข้ามมานะครับ โดยเรือก็ต้องขี่ย้อนน้ำขึ้นไปก่อน ขี่ย้อนน้ำเพราะว่าน้ำมันไหลลงไปทางนู้นนะครับ ไปทางท่าอุเทนอะไรสักอย่างหรืออะไรสักอย่างนี่แหละทางนู้นอะทางพระธาตุโพนนะครับ เรือเขาจะพาเราขี่ย้อนขึ้นมาแล้วค่อยวกโค้งกลับเข้ามา ตรงท่าเรือสวรรณเขตนะครับ พอลงเรือเสร็จปุ๊บก็มาคุยกับสามล้อเครื่องก่อน สามล้อเครื่องก็นิสัยดี คือมันอาจจะคุยกันง่ายนะครับ ภาษาใกล้กันแหละ ภาษาอีสานกับภาษาลาวเนาะ พูดคล้ายๆกันแทบจะเหมือนกันเลย ก็สื่อสารกันง่ายไปมาง่ายก็เที่ยวเหมือนเที่ยวบ้านเรานะครับ แล้วก็คุยกับเขาแกว่า ผมจะไปพระธาตุอิงฮังคิดค่าสามล้อเท่าไหร่อะไรยังไงพวกนี้นะครับ แล้วผมจะไปพระธาตุโพน วันนี้ผมจะเก็บให้เสร็จเลยไหมอย่างเงี้ย ผมต้องใช้เวลาเท่าไหร่ พระธาตุโพนเนี่ยจากสวรรณเขตไปประมาณเจ็ดสิบกิโล ไปกลับหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลนะครับ แต่ใช้เวลาเดินทางประมาณสองชั่วโมง เพราะว่าสภาพการจราจรสภาพถนนที่ที่ลาวนะครับ ถนนแย่มาก คือยังไม่มีการพัฒนาเรื่องถนน เป็นดอกหินขึ้นเยอะนะครับ รถก็วิ่งลำบาก ใช้ความเร็วได้ลำบาก แล้วก็ระหว่างทางก็วัวควายเยอะวิ่งตัดถนน แล้วก็ไอ้แบ๊แบ๊คนขับรถ ชื่อติหรือชื่อคนขับรถนะที่พาผมไปเนี่ยเขาบอกว่าชื่อแบ๊ ไอ้แบ๊มันวิ่ง แบ๊วิ่งตัดหน้ารถบ่อยเขาเลยขับเร็วไม่ได้ ก็ใช้เวลาหกเจ็ดเจ็ดสิบกิโลใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง ผมก็ไปผมก็ไปเป้าหมายแรกเลยผมว่าตะกะตั้งใจว่าวันนี้ผมจะไปแค่ไหว้ พระธาตุโพนนะครับจากสวรรค์ไปเจ็ดสิบกิโลเนี่ยไหว้พระธาตุโพนแค่พระธาตุเดียว เสร็จแล้วปุ๊บก็กลับมานอนที่โรงแรมที่สวรรณเขตแล้วกะจะหาข้าวกินเดินเที่ยวเล่นสตรีทฟู้ดในสวรรณเขตนะครับ